สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Gazang Zpt เย้วู้ฮู้ ก็วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Roblox กันนะคะ นี่วันนี้เพื่อนเรานะคะมาเล่นด้วยนะคะ ก็ไปกันเลยนะคะ วันนี้นะคะจะมาเล่น map ชื่อ map จะไม่ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งชื่อ map ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นแค่เราก็ต้องวิ่งหนีเจ้าหน้ายิ้มนี่กันนะคะจะเป็น map ที่ให้วิ่งหนีหน้ายิ้มอันนั้นเนี่ยทุกคน หน้ายิ้มหน้าตูดตัวนี้เลยนะคะ วิ่งค่ะ นี่นะคะดิฉันก็วิ่งตามเพื่อนดิฉันไปนะคะอ่ะไปผิดทางค่ะ jump scare ค่ะ เป็น jump scare ที่ฮ่าฮ่าได้โง่มากเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะแล้วก็ไปต่อนะคะ วิ่งค่ะ ปีนค่ะจากนี้ก็ไม่รู้มันเมื่อไหร่มันจะไปนะคะ ก็ดิฉันนะคะจะตามเพื่อนดิฉันไปนะคะ อันนี้ไม่ใช่เพื่อนดิฉันนะคะ เพื่อนดิฉันไปต่อเลยค่ะ ไปค่ะไปค่ะ วิ่งค่ะวิ่งค่ะรอบนี้เราต้องวิ่งให้ทันนะคะทุกคนทันแล้วค่ะ นี่นะคะเพื่อนดิฉันอยู่นี่นะคะ ก็จะรอให้เพื่อนดิฉันไปเลยนะคะ ก็จะให้เพื่อนดิฉันนะคะนำทางไปเลยนะคะ ไปค่ะ เอาดิฉันก็ไม่รู้จะหลบมาตรงนี้ทำไมนะคะอ๋อรอเพื่อนนะคะ ก็ให้เพื่อนนำทางไปนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี่แค่ดิฉัน ตามเพื่อนไม่ทันนะคะ ก็วิ่งค่ะฮ่าฮ่าอีกแล้วค่ะทุกคน คือ jump scare มันก็ไม่ได้น่ากลัวปะ โอเคค่ะ ไปต่ออีกนะคะ นี่ค่ะ วิ่งค่ะ วิ่งอีกทีค่ะ วิ่งเหมือนมึงทุย ขอโทษนะคะทุกคนวิ่งเหมือนตูนค่ะ ไปค่ะ ก็ไปเลยค่ะ ไปค่ะ เอาติดค่ะ ติดค่ะ เนี่ยทุกคนหยุดนะคะ แล้วก็เลยติดนะคะ ก็ต้องพยายามต่อไปนะคะ นี่ก็พยายามนานมากเลยนะคะเนี่ย ติดค่ะ โอเคค่ะ ออกสักทีนะคะ ท่านค่ะ เกือบตายค่ะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าจะมี EP 2 หรือเปล่านะคะ ก็ไปกันเลยนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ รอเพื่อนก่อนนะคะทุกคนค่ะ ลีลามากเลยค่ะ คือไม่รู้เป็นบ้าอะไรนะคะ ก็วิ่งค่ะผิดทางค่ะคุณแม่โอยพระเจ้าพระเจ้า ไปค่ะ ไปค่ะ วิ่งค่ะ ทางนี้นะคะทุกคนค่ะอ๋อไม่ใช่ค่ะ ทางตันค่ะ ดิฉันจะตายอยู่แล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะดิฉันตายแน่นอนค่ะ ทุกคนค่ะ ตายค่ะ ตายตายตายแน่นอนค่ะนี่ค่ะ ตายแล้วค่ะ ต่อไปค่ะเอาใหม่ค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะทุกคนค่ะ นี่เลยนะคะดิฉันก็จะต้องตามเพื่อนไปนะคะแบบนี้นะคะรอบนี้มันไม่ตามมาแล้วนะคะเพราะว่าเราไปทันนะคะโอเคค่ะไปสกายคุณเพื่อนค่ะโอเคไปค่ะไปค่ะ แล้วก็โอ๊ยจะวนแบบนี้นะคะทุกคนค่ะโดนพร้อมกับเพื่อนไปค่ะ ก็ลีลานิดนึงนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ โอเคค่ะไปค่ะไปค่ะไปค่ะ วิ่งค่ะกระโดดค่ะวิ่งค่ะกระโดดค่ะไปค่ะเพื่อนที่ฉันนำทางไปเลยจ้าไปค่ะ ไปเลยจ้า ไปค่ะโอเคกระโดดนะคะ ก็จะวิ่ง วิ่ง วิ่งหนีไอ้นี่ให้ทันนะคะทุกคนค่ะ แบตเหลือ 20% ค่ะโอ้ตายเลยแม่ ไปค่ะไปค่ะฮัลโหลไปค่ะ ต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะวิ่งค่ะวิ่งพาซิกแซกนะคะเพื่อนที่ฉันก็ตามไม่ทันแล้วค่ะมาถึงก่อนค่ะที่เหลือนะคะก็รอเพื่อนไปนะคะทุกคนค่ะก็เพื่อนที่ฉันนะคะตามไม่ทันนะคะก็รอค่ะ โอเคค่ะก็ลีลามากเลยนะคะเนี่ยเพื่อนยังไม่ถึงเลยค่ะทุกคนค่ะ ยังไงดีคะเนี่ย โอ้ยแล้วเจ้าหัวนั้นมันก็หลบอยู่นั่นเลยค่ะ โอเคค่ะมาแล้วนะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะก็ เพื่อนก็อธิบายอยู่นะคะ โอเคค่ะ ไปค่ะไปค่ะเพื่อนค่ะ ก็ลีลาอยู่นะคะเพื่อนยังอธิบายไม่เสร็จเลยค่ะเนี่ยก็งงอยู่นะคะว่า มันไปทางไหนอ๋อทุกคนคะเราเห็นตรงนู้นแล้วนะคะแต่ว่า แล้วก็งงกับเจ้านี่แบบโง่ๆอยู่นั่นเลยค่ะก็ ต้องให้น้องชายดิฉันเล่นนะคะจริงๆเราไปทางนู้นนะทุกคนเห็นสีแดงๆไหมแต่ว่าดิฉันมองไม่เห็นค่ะ ก็ รอบนี้ก็ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะคะทุกคนค่ะก็ต้องให้น้องชายดิฉันเล่นนะคะเพราะว่าดิฉันไม่รู้นะคะไปค่ะน้องชายดิฉันก็จะมาเล่นให้เร็วนะคะ นี่ค่ะทางนี้เลยค่ะเพราะว่าทีแรกดิฉันไม่เห็นนะคะ ตอนนี้น้องชายดิฉันเล่นให้อยู่นะคะค่ะวิ่งไปค่ะวิ่งค่ะวิ่งค่ะเกือบตายแล้วค่ะแม่เอ้ย แม่จ้า โอเคค่ะก็ถึงแล้วนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณน้องชายดิฉันมากเลยนะคะก็ที่เหลือนะคะจะต้องรอเพื่อนดิฉันนะคะก็ ตอนนี้เพื่อนงงนะคะเราก็เลยต้องไปแสดงตัวให้เพื่อนเห็นนะคะนี่เพื่อนจ้าอยู่นี่จ้าโอเคจ้ามาอีกแล้วจ้าโอเคจ้าเราก็ต้องไปเลยนะคะ ก็มา stage 2กันแล้วนะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะรอบนี้เราก็มาพร้อมกันนะคะทุกคนค่ะแต่รอบนี้พวกเราทั้งสองคนนะคะก็โง่อีกแล้วค่ะไม่รู้นะคะว่าไปทางไหนนะคะก็จะสุ่มๆเอาแล้วกันนะคะเอาไปสิคะเพื่อนๆค่ะลีลามากเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะไปทางนี้แล้วกันค่ะโอเคค่ะดิฉันจะตายแล้วค่ะโอ๊ยตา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 ยเราก็ต้องออกก่อนนะคะเพราะว่ามันน่ากลัวมากเลยนะคะ โอเคค่ะกระโดดค่ะ คือรอบนี้ก็ลีลานิดนึงนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องสุ่มๆเอานะคะ มันลำบากใจมากเลยนะคะทุกคนค่ะ ก็รอนะคะ ไปค่ะไปจ้าคุณเพื่อนค่ะ โอเคตายค่ะโผล่มาหน้าประตูเลยค่ะ พอดีเป๊ะเลยนะคะ กับเวลาที่เราไปนะคะ ไปค่ะไปอีกที่ค่ะทางนี้นะคะ เพื่อนดิฉันก็นำทางให้แล้วนะคะไปค่ะ รอบนี้พวกเราหวังว่าจะไม่โง่อีกนะคะ ใช่ค่ะ พวกเราก็โง่ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ โง่อีกแล้วค่ะ ก็วนอยู่นั่นแหละค่ะ อีกแล้วนะคะเนี่ย ตายค่ะ หรือเปล่า เหมือนเราจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะคะทุกคนค่ะก็นั่นเลยค่ะ จะไม่ยากไปกันเลยค่ะก็ไปเลยค่ะ ไปค่ะไม่ใช่ดิฉันเข้า stage 3เขาเข้า stage 2กันค่ะ คุณค่ะ โอ้ยรอบนี้วุ่นวายมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนค่ะ ก็คือแบบว่าตัวนี้ <laughs> เพื่อนก็กำลังบ่นอยู่นะคะก็ ยังไม่มาสักทีนะคะ ทุกคนก็ต้องเข้าใหม่นะคะโอเคค่ะมาแล้วค่ะก็ต้องเข้าพร้อมกันนะคะ เพื่อนค่ะ มาสิคะเพื่อนค่ะ เพื่อน ฮัลโหลมาสิคะเพื่อนค่ะ เพื่อนก็เข้าไม่ทันนะคะ ก็ต้องเข้าหลายรอบมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เข้ามากับน้องชายดิฉันเดนะคะ เป็น X D D D อันนั้นนะคะทุกคนค่ะ เราก็ต้องวนกลับไปอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ต้องขอประทานอภัยกันด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ ก็ชื่อแมปตามนั้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มาถึงแล้วค่ะอุตส่าห์ ทำตั้งนานเลยค่ะ กว่าจะมาได้คือแบบนานมากเลยนะคะทุกคนค่ะ ไม่มาอีกแล้วค่ะแม่ ต้องเอาใหม่นะคะ คือรำคาญแล้วนะคะเนี่ย ต้องไปใหม่ค่ะ เพราะว่ามันยุ่งยากนะคะ ไปเลยจ้า ไปจ้า ฮ่าฮ่าโง่โง่ โอ้ยโง่อีกแล้วค่ะ รอบนี้ พวกเราก็จะโง่ไปตลอดกาลใช่ไหมนะคะฉันกินเนี่ย เรียนค่ะ ลีลามากเลยค่ะ เหนื่อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ฮ่าฮ่าอีกแล้วค่ะ ฮัลโหล เหนื่อยแล้วนะคะเนี่ยทุกคนค่ะ ก็คือไม่ไหวค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ไปต่อเลยฮ่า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 อีกแล้วนะคะทุกคน ก็คือแบบว่า คือเหนื่อยเกินปะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ